สวัสดีค่ะพี่น้องชาวนักถักทุกคน ก็มาพบกับคุณป้าพาถักอีกเช่นเดิมนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายวันเนาะ ก็กลับมาพบกันแล้วนะคะ พร้อมกับได้นำ แบบเสื้อครอปสวยๆมาฝาก เสื้อตัวนี้คุณป้าจะใช้ไหมเบอร์ 18 ทำนะคะ ที่ช้าเพราะว่าเป็นไหมเส้นเล็กด้วยเนาะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวคุณป้าก็จะพาไปดู การวัดรอบตัวนะคะ ขนาดของตัวเสื้อ เสื้อตัวนี้คุณป้าจะวัดเป็นเซนติเมตร รอบตัวเสื้อก็คือจาก แบบนี้นะคะ ได้ 66 เซน รอบวงแขน 28 เซน คอเสื้อจะกว้างอยู่ที่ 15 เซน ความยาวของตัวเสื้อวัดจากไหล่ลงมาได้ 24 เซนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันนะคะ ก่อนที่จะไปดูคุณป้าก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชม ถ้าถูกใจก็ช่วยแชร์ออกไปด้วยนะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วยเนาะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เสื้อตัวนี้ก่อนที่จะไปลงมือทำเนาะ เราก็จะได้การทำระบายแขนแบบไหนให้เป็นย้วยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะบอกให้นะคะ แล้วก็ตัว ที่ต่อจากตรงนี้ นะคะ ไหมที่คุณป้าใช้ จะใช้เนื้อเดียวกันเลยนะคะ สีเดียวกันเลย เข็ม หัวเงินเบอร์ 2 นะคะ หรือ 1.5 มิลนะคะ เดี๋ยวคุณป้าขออนุญาตเก็บตัวนี้ก่อน ไหมเขาก็จะเส้นเล็ก นิดนึงนะคะ เล็กกว่าเบอร์ 20 นิดนึง ขึ้นต้นนะคะ เราจะทำเป็นห่วง ขึ้นต้นโซ่ 5,002 ครั้ง จะได้1ห่วงแบบนี้ ต่อไปห่วงที่2เราจะโซ่4 1,002 ครั้งเหมือนเดิม จะลื่นนิดหนึ่ง แต่ได้เส้นเล็ก ก็เวลางานออกมาแล้วเขาจะสวยนะคะ เขาจะเป็นแบบรายละเอียดหน่อยนะคะ หรือใครจะถนัดเบอร์ 20 ก็ได้แต่งานเขาก็จะ ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเนาะตามเส้นได้เบอร์ที่เราใช้ ถ้าอยากได้ขนาดเท่าคุณป้าก็ต้องใช้เบอร์ 18 นะคะจะใช้ไหมอะไรก็ได้ เราจะถักห่วงแบบนี้ไป50ห่วงนะคะ พอครบ50ห่วงแล้วเดี๋ยวเราจะมาดู ถักให้ครบเลยค่ะ พอเราถักได้ครบ50ห่วงแล้วนะคะ มาดูแถวต่อไป เราจะเริ่มต้นโซ่3พันหนึ่งครั้งในห่วง3ห่วง3หลักนะคะ ก็จะได้4หลักทั้งโซ่ ห่วงต่อไปก็ถักเหมือนเดิมพันหนึ่งครั้ง ให้ได้4หลักในห่วง นะคะจะได้งานแบบนี้ แถวนี้เราจะถักในห่วง4หลักทุกห่วงเลยนะคะ50ห่วงนับดูให้ดีด้วยนะคะ ที่สีมันเพี้ยนนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะคุณป้าเปลี่ยนเป็นสีแดงเพราะว่าสีชมพูน่าจะไม่พอนะคะ คุณป้าลืมดู ค่ะถักแบบนี้ให้ครบแถวเลยค่ะ พอถักได้ครบแถวแล้วก็จะได้งานแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูแถวที่2การขึ้นต้นก็จะเหมือนเดิมนะคะ โซ่3พันหนึ่งครั้ง5หลัก หลักต่อหลักเลยนะคะ พอได้5หลักแล้วโซ่3ข้าม2หลัก คอทอตรงโซ่ที่3โซ่3ข้าม2หลัก พันหนึ่งครั้งหลักต่อหลัก ให้ได้5หลักนะคะ แถวที่2เราจะถักแบบนี้นะคะไปตลอดทั้งแถวเลย ถักให้ครบนะคะเดี๋ยวมาดูแถวที่3กันค่ะ พอเราถักงานได้ครบแถวแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าเรานับให้ครบ50ห่วงเขาก็จะได้พอดีแบบนี้นะคะ ช่วงลายจะไม่ขาดไม่เกินเนาะนับให้ดีๆนะคะ จะได้ไม่ต้องรื้องานเนาะ ทีนี้เราจะถักแถวที่3การขึ้นต้นก็เหมือนเดิมนะคะ โซ่3แล้วก็ พัน1ครั้ง5หลักนะคะหลักต่อหลัก ต่อไปโซ่2คอทอตรง นี้ตรงที่เราโซ่3ต่อไปโซ่5คอทอตรงนี้อีก1ครั้ง โซ่2มาพัน1ครั้ง หลักต่อหลัก ตรง5หลักเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้งานแบบนี้แถวที่3ถักให้ครบแถวเลยค่ะ พอเราถักได้ครบแถวแล้ว ก็จะได้งานแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแถวที่3นะคะทีนี้มาดูแถวที่4การขึ้นต้นก็จะเหมือนเดิมนะคะ แถวที่4มาดูตรงนี้ ตรงที่เราโซ่5เราจะพัน1ครั้ง2หลัก แล้วก็จะทำเม็ดผักกาด โซ่3คอทอ แบบนี้นะคะ พัน1ครั้งอีก2หลัก ก็ทำเม็ดผักกาด ต่อไปก็พัน1ครั้งอีก1หลัก ในห่วงนี้จะมีอยู่5หลัก พอเราได้5หลักแล้วเราก็โยงมาตรง นี้เลย มาพัน1ครั้งอีก5หลัก ก็จะได้งานแบบนี้แถวที่4เราจะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลย ถ้ามีเสียง รบกวนต้องขออภัยนะคะ พอดีไมค์คุณป้าไม่ค่อยดีเนาะเสียงจะดังนิดนึง ถักให้ครบแถวเลยนะคะ พอเราถักได้ ครบแถวที่4ก็จะได้งานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณป้าอธิบายตรงนี้นิดหนึ่ง 1ดอกก็เท่ากับมีอยู่3แถวเราจะไม่นับแถวแรกที่ขึ้นต้นนะคะ1ดอกเท่ากับ3แถวที่นี้คุณป้าจะให้ดู ตรงที่ คุณป้าถักไว้แล้วนะคะ ตอนนี้เราถักมาถึงช่วงนี้ ต่อไปก็เท่ากับถักอีก2ดอก1ดอกเท่ากับ3แถวก็เท่ากับถักไปอีก6แถวนะคะ พอได้ครบ3ดอกแล้วเดี๋ยวเราจะทำการลดตรงใต้รักแร้นะคะขึ้นไปตรงอก ถักให้ครบ3ดอกนะคะ ทีนี้มาดูการขึ้นดอกที่2นะคะ ตรงขึ้นต้นก็เหมือนเดิม เราจะโซ่3แล้วมาคอทอตรงกลางที่ เม็ดผักกาดนี้นะคะ คอทอ1ครั้งโซ่3แล้วโยงข้ามมาเลยมาพัน1ครั้ง ใน5หลัก แบบนี้นะคะ นี้การแถวแรกของดอกที่2ก็ย้อนกลับมาดูก็คือแถวนี้นะคะ ก็คือแถวนี้ พอแถวต่อไป ก็มาดู ย้อนกลับมาดูนะคะ ถักเหมือนกันเลยค่ะ ถักให้ได้ครบ3ดอกนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูการลดตรง ช่วงใต้รักแร้เนาะ คุณป้าก็ถักมาได้ครบแล้วนะคะ ครบทั้ง3ดอกแล้วนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปลดแขนเราจะ ถักไปอีก1แถว พอเราขึ้นต้น5หลักเสร็จแล้ว โซ่3ทำเหมือนตอนเราเริ่มต้นดอกนะคะ ถักแบบนี้ไปอีก1แถวแล้วเดี๋ยวเราจะไป ลดแขนกันนะคะ ค่ะถักไปอีก1แถว พอเราถักได้ครบแถวแล้วนะคะ ทีนี้มาดูเราที่เราจะลดแขน แบ่งครึ่งให้ได้เท่ากันนะคะ นับช่วงลายตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พอได้10ช่วงลายเราจะทำเครื่องหมายไว้นะคะ ตรงที่เราโซ่3นี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ทำเครื่องหมายไว้ นี่เราจะเริ่มต้นลดแขนแล้ว ตรงนี้จะเป็นช่วงใต้รักแร้ โซ่1ข้อทอ โซ่3นะคะ จะเป็นแบบนี้ จะมีอยู่6หลัก 5หลักอยู่แล้วนะคะ เราเริ่มต้นตรงนี้ ต่อไปโซ่2ทำลายเหมือนเดิมค่ะ เหมือนแถวที่2ของดอกนะคะ แต่แถวนี้เราจะถักพลิกกลับไปกลับมา เราจะถักมาถึงตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้นะคะ ฝั่งนี้ก็จบเหมือนกับที่เราขึ้นต้น แล้วเราก็ จะถักพลิกกลับไปกลับมา ค่ะ ถักไปให้ได้ถึงตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้เลยนะคะ คุณป้าก็ถักมาได้จะถึงตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้แล้วนะคะ ทีนี้มาดูตอน จะจบแถว ตรงนี้เราจะทำให้เป็นหลักเดียวนะคะ รวบพร้อมกันแบบนี้ ตอนเราขึ้นต้นก็เหมือนกันนะคะ ต่อไป เราก็จะทำให้เป็นหลักเดียวกันเหมือนกัน เขาก็จะเยื้องข้าวนะคะ ตรงนี้ก็จะเหลืออยู่3หลัก แบบนี้ ตรงนี้เราก็ถักลายเหมือนเดิม ที่คุณป้าถักไว้เพราะว่า จะถักเหมือนกันเลยนะคะ ที่ ลายที่เราทำผ่านมาแล้วเนาะจะมีอยู่5หลัก ตรงนี้ก็จะมี5หลักเหมือนเดิม หลักจะหายไปเฉพาะตรงที่เริ่มต้นกับลงท้ายนะคะ จากนั้นก็จะเหมือนเดิม ลายจะเหมือนเดิม นี่ค่ะ เขาก็จะเยื้องแบบนี้นะคะ ถักพลิกกลับไปกลับมา ถักให้ถึงตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้เลยนะคะ คุณป้าจบแถวแล้วนะคะ แถวที่2ของการลดเนาะ ก็จะมีอยู่อย่างนี้3หลัก4หลัก ทั้งที่ เรารวบหลัก2หลักด้วยกันนะคะ มาดูการลดในแถวที่3ขึ้นต้นโซ่3รวบให้เป็น1หลัก แล้วก็จะมีอีก2หลัก แบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะเป็นลายตามปกติโซ่3โยงมาเลย นะคะถักให้ถึงตรงที่เรา ทำเครื่องหมายไว้ อย่าลืมแบ่งครึ่งให้เท่ากันนะคะ นี่ค่ะงานก็จะลดเข้าไปแบบนี้ การลดจะมีอยู่3แถวจากนั้นก็จะเป็นแถวตรงขึ้นไปนะคะ ค่ะถักให้ครบแถวเลยค่ะ คุณป้าก็ถักได้ครบแถวแล้วนะคะเราก็ลดมาถึงแถวที่3เราจะลดแค่3แถวนะคะตรงใต้รักแร้ แถวต่อไป โซ่3พลิกงานกลับ พันหนึ่งครั้ง ตรงนี้จะมีอยู่2หลัก จากนั้นเราก็ถักลายตามปกติเลย ลายก็จะเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ตรงที่เราลดแขน นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้ เราก็แถวนี้เราก็จะถักแบบนี้นะคะ จนมาถึง ตรงนี้เราก็ทำให้ตรงนี้มี2หลักเหมือนเดิม เหมือนที่เราขึ้นต้นนะคะ เหมือนแบบนี้ ค่ะแถวนี้ถักให้ครบแถวเลย พอได้ครบแถวทั้งหมดก็เราถักมาได้4แถวนะคะตรงที่เรา เริ่มลดจาก ตรงช่วงรักแร้ แถวต่อไปก็เหมือนเดิมนะคะข้างๆจะมีอยู่2หลัก ทั้ง2ด้านเลย เราจะถักขึ้นไปอีก6แถว แล้วเราจะทำการลดตรงคอนะคะถักให้ ครบเลยจากตรงนี้ขึ้นไปอีก6แถวนะคะ ค่ะเดี๋ยวพอได้ครบแล้วมาเจอกันค่ะ ค่ะคุณป้าก็ถักมาถึง แถวที่ เราลดนี้3 4 5แถวที่5แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะสรุปอีกทีก่อนที่เราจะไปคลิปที่2เนาะ การลดจะมีอยู่3แถว จากนั้นเราจะถักไปอีก6แถวรวมเป็น9แถวนะคะ พอได้ครบ9แถวแล้วเราจะ ทำการลดตรงช่วงคอ แต่เดี๋ยวคงต้องไปเจอกันในคลิปที่2นะคะถักให้ได้ครบ9แถว เดี๋ยวคุณป้าจะให้ดูนะคะ นี่ เราจะถักขึ้นไปแล้วก็ทำการลดตรงช่วงคอนะคะ ตรงนี้ ข้างๆจะเหลืออยู่2แถว2หลักนะคะ ทั้ง2ด้านเลย ที่เราจะถักตรงขึ้นไปนะคะจะมีข้างละ2หลัก ไม่งั้นมันจะไม่ตรงเนาะถักให้เท่ากันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวก็คงต้องไปเจอกันในคลิปที่2สำหรับคลิปนี้คุณป้าก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะถ้ามีข้อข้องใจก็ ฝากข้อความไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะเดี๋ยวคุณป้าจะไปตอบให้ต้องเป็นสำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ ที่เรากำลังทำอยู่เนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนเจอกันในคลิปที่2นะคะสวัสดีค่ะ